ควรครับ
อีกหนึ่งคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่ในกลุ่มไลน์ผู้เสียหายเอง คุณพูดถึงว่าจะนำตัวกลุ่มสมาชิกไปเข้าเฝ้านี้เข้าเฝ้าในเรื่องของอะไร
เข้าเฝ้านี่คือเข้าเฝ้าใครครับ
คือคุณบอกว่าจะนำสมาชิกไปเข้าเฝ้าที่สำนักพระราชวังจะมีผู้ใหญ่มาเปิดงานอะไรบริษัทของคุณนะฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ คือผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเข้าเฝ้า ตอนแรกเนี่ยเราจะจัดจัดจะจัดงานเปิดตัวบริษัท แล้วทีนี้คือมีการเชิญแขกผู้ใหญ่มา ซึ่ง organize เราเชิญให้อะไรประมาณเนี้ยครับ
แขกผู้ใหญ่หมายความถึงผู้ใหญ่ในสำนักพระราชวังหรือเปล่าคะ
ก็คือว่าพอดีออกทาง organize ของผมนะเขาบอกว่าต้องทำเรื่องขออนุญาตสำนักพระราชวังประมาณเนี้ยครับผม
ได้ระบุไหมคะว่าเป็นใคร ทาง organize ได้ระบุไหมคะ
คือทาง organize เขาจะทราบรายละเอียดครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้ครับ
เป็นระดับไหนคะ
อืม หม่อมเจ้าอะไรคือผมไม่แน่ใจครับ
Organize ไม่ได้ส่งเอกสารมาให้ดูเหรอคะว่าเป็นใครที่เชิญมา
คือจริงๆแล้วส่งเอกสารมาแล้วครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เช็คตรงนั้น เพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับเรื่องการจัดทริปทัวร์เพราะว่า organize เพิ่งเจอกับผมเมื่อก่อนที่วันจะเดินทางครับ น่าจะประมาณวันที่สิบ
ย้อน
งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็มีเอกสารตัวนี้อยู่
มีครับมี
ย้อนกลับมาถึงเรื่องคลิป
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีข่าวดีที่จะแจ้งหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวรอนิดนึง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะจัดการเรื่องรายชื่อคนที่จะเข้าวางให้เสร็จ เพราะว่าผมจะต้องส่งรายชื่อเนี่ย เข้าในสำนักพระราชวังด้วย เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีแขกกิตติมศักดิ์นะครับ ที่จะมาเป็นประธานเปิดงานให้กับเราด้วย ฉะนั้นเนี่ยต้องคัดกรองอย่างดี ก็เลยค่อนข้างสำคัญมากนะครับ